สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อก็พบกับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
ครับผมก็พบกับ Hybrid Talk นะวันนี้ก็จะมาSUPALIเลยนะครับ ก็เป็นหุ้น
อ่า
อสังหาตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาดูกันว่า
นะฮะ
จะเป็นยังไง ก็แชร์
อ่ะไปลุยกันเลยครับ
แชร์หน้าจอกันก่อนนะครับ โอเค
เราไม่เคยพูดพร่ำทำเพลงเราจัดกันอย่างเดียว
<laughs> เราต้อง
อ่ะ
เอ่ออย่างรวดรวดเร็วนะฮะ
อ่ะเชิญครับอาจารย์
อ่าก็ต้องเรียกว่า SUPALI เนี่ยนะครับ ธุรกิจเขาก็คือเป็นอ่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนนะก็คือทำคอนโดเป็น
อืม อืม
high-rise นะครับอาคารชุด แล้วก็เรื่องของบ้านแนวราบก็คือจะเรียกว่าเป็น low-rise นะก็เห็นว่ารายได้เนาะก็จะ สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น อยู่ที่ สามหมื่น แต่ว่าสัดส่วนก็คือ อ่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวอาคารชุดก็จะเริ่มเปิดน้อยลงน้อยลงน้อยลงครับไปเน้นในส่วนของบ้านแนวราบมากขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้อ่าก็ส่วนรายได้อื่นก็จะมาจากในส่วนของโรงแรมนะครับ แล้วก็มีตัวออฟฟิศให้เช่าด้วยนะครับ
อืม
ก็พอเปิดเมืองพวกโรงแรมออฟฟิศให้เช่าก็ไปได้แต่สัดส่วนก็ไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ พันล้านจากสามหมื่นก็จะเป็นอ่าจุดที่ อ่าอาจจะแบบมองข้ามๆไปสักนิดนึงก็ได้ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็มีพวกอ่าบริษัทร่วมค้าอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ
อืม
อ่าประมาณสองร้อยกว่าล้าน อ่าใน อ่าสถานการณ์ของอสังหานะครับ ธุรกิจอสังหาก็ต้องเรียกว่า อ่ายอดขายนะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โอ้คนมาเก็งกำไรอสังหากันเยอะ ปีหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยยอดขายยอดรวมสิบ บริษัทแรกนะอสังหาเนี่ย ขึ้นไปถึงสามแสนล้านกันเลยทีเดียว แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะมี เอ่อการเก็งกำไรฟองสบู่กันหรือเปล่านะครับ ก็เลยมีการใช้มาตรการ แอล ที วี ครับ คนที่มีบ้านหลังที่สองหลังที่สามที่แบบเอ่อกะเก็งกำไรปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ต้อง มีเงินมัดจำเยอะๆหน่อยนะครับ
อ่า
ยอดขาย
วางเงินเยอะหน่อย
หายไปก็จะเหลือแต่คนที่เอ่อต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงๆนะครับ แล้วก็มาประจวบเหมาะนะฮะกับมีโควิดพอดีครับ
อืม โควิด พอดี
แรกก็หายไปนะครับ คือพังพังซ้ำสอง แต่ว่ายอดขาย อ่าหลังจากโควิดเนี่ยก็เริ่มเริ่มกลับมานะครับ แต่ปีหกหกนะก็ชะลอมานิดนึงนะครับ
อืม
อ่าปีหกหกก็คือชะลอมานิดนึงจากเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะมีการชะลอตัวนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็มาดูงบการเงินกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง ก็ต้องเรียกว่ายอดขายยังเติบโตทั้ง คิว โอ คิว แล้วก็ วาย โอ วาย จากยอดการโอนที่เพิ่มขึ้น แต่อัตรากำไรเนี่ยจะแย่ลงนิดนึงจากราคาวัสดุก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ
อืม
มาตรการลดแลกแจกแถมเพื่อดึงยอดขายนั่นแหละนะครับอัตรากำไรก็จะมีการต่ำๆลงนะครับแล้วก็มีเรื่องของคอนโดนะครับคอนโดนี่ก็จะสร้างเสร็จมันก็สองปีเนาะเราตั้งราคาเมื่อสองปีที่แล้วแต่ต้นทุนมันต้นทุนปัจจุบันนะครับก็
อืม อืม
อาจจะแบบ <coughs> กำไรไม่ค่อยดีเพราะว่าเหมือนเราล็อกราคาไว้ค่อนข้างยาวอัตรากำไรขั้นต้นก็เลยต่ำสุดนะครับในเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่ก็ยังถือว่า
อืม
ใช้ได้นะฮะจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ลงมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน คิว สี่ นี้นะครับ ปีนี้นะครับเขาก็ตั้งเป้านะว่าจะ เติบโตอีกนะฮะแต่หลักๆก็คือจะเป็นโครงการที่เปิดเนี่ยก็จะเป็น บ้านแนวราบ ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับคอนโดก็เปิดนิดๆหน่อยๆนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลไลท์กันเลยทีเดียวนะครับอ่าจะมีทั้ง เปิดในกรุงเทพก็มีนะครับเปิดตามต่างจังหวัดก็มีนะต่างจังหวัดนี่จะเน้นโลไลท์นะครับ อ่ารวมๆแล้วที่จะเปิดเนี่ยนะครับก็คือ เปิดเยอะด้วยนะครับก็ตั้งเป้ายอดขายไว้ปีนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนะก็ถือว่า มีการเติบโตที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ อ่าก็โครงการที่เปิดตัวนะก็ถือว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงสมัยก่อนเนี่ยก็จะเปิดตัวเป็นคอนโดซะเยอะนะครับตอนนี้ก็สัดส่วนเริ่มเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นอ่าเรื่องของ บ้านเดี่ยวนะบ้านเดี่ยวศุภาลัยมาก็จะเยอะขึ้นนะแต่ยอดขาย presale นะครับก็ สูงขึ้นตามเหมือนกันนะครับแต่ว่าปีสองสามนี้แบบเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ drop ไปหน่อยเขาคาดการณ์ว่าปีสองสี่ สองห้าเนี่ยก็จะมีการเด้งเด้งกลับมานะครับ มูลค่าโครงการที่เปิดส่วนใหญ่นะครับเมื่อกี้เห็นว่ามีต่างจังหวัดด้วยเป็นบ้านเดี่ยวด้วยก็จะ อยู่ที่สัดส่วนประมาณสามล้านถึงห้าล้านบาทนะ
อืม
ก็จริงๆส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่แบงก์ก็จะปล่อยกู้ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเรามองว่าปี ปีหน้าปีถัดไปก็อยากให้เศรษฐกิจมัน ฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีการผ่อนคลายพวกมาตรการแบบ พวกนี้นะครับอาจจะให้มีการ ปล่อยสินเชื่อได้ง่ายขึ้น ส่วนใหญ่เวลาเศรษฐกิจดีพวกนี้ก็จะเริ่มมานะครับ อันนี้เป็นรายชื่อโครงการเนาะนะครับว่าเปิดโครงการอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็จะคาดการณ์นะครับว่าจะ transfer ไปปีไหนนะครับ รู้สึกอันใหญ่สุดนี้จะเป็นไอคอนสาทรนะที่จะ มา คิว สอง คิว สาม คิว หนึ่ง นี่มีโอนนิดเดียวเองนะครับ ตรง City Home ระยองนะครับ เนี่ย คิว สอง คิว สาม มาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นโครงการที่กำลังสร้างอยู่นะครับ แต่ว่า จุดที่น่าสนใจคือทำไม backlog มันน้อยลงน้อยลงเนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือตามสภาวะเศรษฐกิจก็ไม่น่าตกใจอะไรนะครับ โอเค อืม อ่านี่ ซึ่งซึ่งเมื่อกี้ของ เค จี ไอ อันนี้ก็ของพายนะครับ ก็คาดการณ์ว่าจากโครงการที่เปิดมาเยอะนะครับ ก็น่าจะ ทำรายได้นะครับ ขึ้นมา สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก สามหมื่น น่าจะไปแตะ สามหมื่นหกได้นะครับ
สามหมื่นหก
ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ อ่าแล้วก็
ปันผลใช่ไหม
เอ่ออาร์ โอ อี ค่อนข้างสูง จุดเด่นของSUPALIเนี่ยก็คือ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัว อัตราเงินปันผลเนี่ยเยอะด้วยนะฮะ ก็ฝากแบงค์ได้หนึ่ง
อ่า
อันนี้ได้ไป แปดเปอร์เซ็นต์
<laughs>
กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ <coughs> คือพอ เป็น หุ้นแบบ พี อี ต่ำปันผลสูงเนี่ยนะครับก็เลยแบบเป็นจุดที่ที่น่าสนใจอ่ะมาสรุปเนาะว่า
อืม อืม
ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย SUPALI จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็ เขาน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเศรษฐกิจก็คง ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ ก็เลยเปิดตัวโครงการ เพิ่มขึ้น
เยอะเลย
นะครับ ปีนี้กระโดดไป หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสอง โครงการ แล้วก็ รวม ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ แต่ว่า คิว หนึ่ง เนี่ยยังไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า backlog มันค่อนข้างลดลงนะครับ ไปต่างประเทศด้วย ไปถึงออสเตรเลียกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ เปิด ยี่สิบสี่ โครงการนะฮะ สี่เขต หก เมือง คือ เรากะเป็นผู้เล่นยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วก็อัตรากำไรนะครับ อัตรากำไรก็ น่าจะทรงตัวนะครับ สามห้า สามหก เนื่องจากมีโครงการแนวราบเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ backlog นะครับ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน คาดว่าจะโอนได้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาตั้งยอดขายไว้ สามหมื่น ก็ได้ ปีนี้ต้องสร้างไปขายไปอีกประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านประมาณนี้นะฮะ เป้าฮะอยู่ ยี่สิบสามจุดสี่ นะ ใช้ Dividend Discount Model นะ เพราะว่าปันผลเขาดี อาร์ โอ อี ค่อนข้างดีนะครับ อ่า ก็เลยใช้วิธีนี้ไปนะครับ
อืม
อ่า แล้วก็จะมี เอ็กซ์ ดี ด้วยนะครับ วันที่ แปด พคเนาะ นะครับ โอเค ก็แล้วแต่ใครก็ให้ต้องให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ คนที่แบบ เอ๊ะ จะปันผลดีไหม หรือว่าขายก่อนปันผลไปเลยนะครับ เป้านะของพายให้ไว้ ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูกราฟกันดีกว่านะ
โอ้โห โอเคอ่ะขออนุญาตแชร์กราฟหน่อยนะครับ
ปึ๊บมาแล้ว
กดแชร์ได้เลยเนาะ
ครับผม
ซึบ นะฮะแล้วก็ตรงนี้ อ้าว ได้ยินเสียงผมไหม
ครับ
ได้ยินหน้าจอไหมครับ
ชัดเจนเลยครับพี่
โอเคครับเอ่อศุภาลัยนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าจริงๆแล้วศุภาลัยก่อนหน้านะครับปีที่แล้วอ่ะเอาปีที่แล้วก่อนนะเป็นขาลงเลยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเพิ่งจะเขี่ย
ครับ อืมอืม
low หรือทำ low ต่ำลงเนี่ยเป็นขาลงชัดเจนนะครับแล้ว low สุดท้ายที่เราได้เห็นเขาเนี่ยอยู่ประมาณสักช่วงกลางเดือนธันวาปีที่แล้วซึ่งเป็นจังหวะที่ตลาดทำ
ครับ ครับ
new low ช่วงนั้นพอดีเลยศุภาลัยก็ไม่รอดด้วยแต่ความเจ๋งศุภาลัยคือตอนนี้ศุภาลัย
ครับ
lead นำมาไกลมากอันนี้เซ็ตยังไม่ฟื้นเลยนะ
ครับ
ช่วงหลังนี่แปลกมากครับขึ้นมาแรงแล้วก็ขึ้นมาเร็วนะครับรูปแบบรูปทรงแบบนี้ครับมันเป็นในเชิงเทคนิคนะครับถ้าเป็นแบบ price pattern น่ะมันเป็นรูปแบบที่เรียกว่า invert head and shoulder นะครับมีไหล่ซ้ายนะครับมีหัวแล้วก็มีไหล่ขวาตรงนี้นะครับซึ่งโดยธรรมชาตินะครับถ้ามันเบรกโครงสร้างหรือ
อื ม
break structure ของรูปนี้ได้เนี่ยมันจะยกฐานตัวหรือเป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจน
ครับ
ตอนนี้ผมมองว่าถึงแม้ว่าเรายังไม่เห็นโครงสร้างว่ามันจะทำ higher high แต่ไอการขึ้นมาเดี่ยวๆขาเดียวๆนะครับก็บอกได้ว่านี่เป็น wave หนึ่งยืด
ครับ
นะครับ wave หนึ่งยืดแล้วนะครับงั้นตอนนี้ศุภาลัยถ้าพักตัวนะครับฟังนะพักตัวนะอ่าแล้วก็ไม่หลุดสัก แนวบริเวณไหล่ซ้ายเดิมที่เคยทำไว้อะครับนะผมตีให้แบบเกินเกินหน่อยก็ประมาณสักสิบแปดบาทสี่สิบถึงสิบเก้าบาท ถ้าย่อลงมานะครับไม่หลุดโซนบริเวณนี้นะครับน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อโครงสร้างมีโอกาสสูงมากว่าจะเป็น invert head and shoulder แล้วก็พลิกฟื้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นด้านบนอย่างไรก็ตามครับถ้ามันไม่ลงมาตรงบริเวณแนวรับนี้แล้วด้านเบรกนะครับเบรกตรงไหนล่ะ อ่าผมให้ไว้สองแนวนะครับที่ conservative นิดหนึ่งนะครับก็ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ
ครับ
ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดไปถึงยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบนะครับยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบตรงนี้นะครับเบรกโครงสร้างตัวนี้นะครับก็เป็นขาขึ้นทันทีนะครับอันนี้นะอ่ะก็
ครับ ครับ
ไปดูกันว่าจะทำสำเร็จไหมอย่างไรก็ตามครับแหมถ้าย่อลงมาก่อนสวยๆเนี่ยจะน่าสนใจแต่ถ้าไม่ไม่ย่อลงมาแล้วเบรกก็เป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้ก็
ครับ
ประมาณนี้เลยถือว่าแข็งแรงกว่าเซ็ตมากครับอาจารย์
ครับ
ประมาณนี้ครับ
เสร็จลงทุกวัน <laughs> มันมันมา
<laughs>
เดือนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่เดือนต่อไปกับ
ครับ
Hybrid Talk นะฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ